กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ฝ่ายค้านจะทำคำร้องเป็นหนังสือผ่านนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ จะระบุพยานให้มีผู้เชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นจากที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเชิญคุณมีชัยฤชุพันธ์กับคุณปกรณ์นิลประพันธ์อดีตประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญและเลขานุการสภาร่างรัฐธรรมนูญไปเป็นพยาน เพราะว่ามีบุคคลอื่นที่เป็นกลางในทางการเมืองเป็นกลางในทางนิติศาสตร์ จะได้ให้ข้อความเห็นทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง เพื่อเป็นประโยชน์แห่งขบวนการยุติธรรม ซึ่งจะทำในเร็วๆนี้นะครับ อาจจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย หรือคนที่เคลื่อนไหว ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญฝ่ายประชาชน หรือสื่อมวลชนที่เป็นกลาง ให้ความเห็นทางกฎหมาย อีกเรื่องหนึ่งที่ฝ่ายค้านได้ประชุมกัน ก็คือเรื่องการปฏิบัติหน้าที่รักษาการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ต้องรักษาการใช้อำนาจอย่างระมัดระวัง อย่างจำกัดไม่ใช่ใช้อำนาจแบบครอบจักรวาล นึกว่าตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเอง ไม่ได้นะครับ จำกัดเท่าที่รักษาการจะทำได้ ไม่ใช่ว่าได้ทีได้โอกาส ก็จะย้ายบุคคลนั้นจะโยกงบประมาณแผ่นดิน จะเอาบุคลากรที่มารับใช้ตนเอง ระวังผิดมาตรา 157 ประมวลกฎหมายอาญานะครับ ส่วนการทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของนายกรัฐมนตรีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่ ทางพรรคฝ่ายค้านและประชาชนเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรหยุดปฏิบัติหน้าที่ในทุกตำแหน่ง ในทุกตำแหน่งนะครับ ไม่ว่านายกรัฐมนตรีหยุดไปแล้ว รัฐมนตรีอย่าอ้างแบบศรีธนญชัย เขาหยุดเรื่องใหญ่ครับ เรื่องเล็กคุณจะไปประชุม คุณจะเข้ากระทรวงกลาโหมเฉยไม่ได้ เพราะที่ผ่านมาคุณก็ไม่ได้เข้าไม่ได้ไปทำงานที่กระทรวงกลาโหมเลย พอถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี แล้วจะเอาศรีธนญชัยมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เพื่อเดินในสังคมการเมืองผมว่าไม่ควรครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องมีมารยาท มารยาทในทางการเมืองสอนกันไม่ได้นะครับ ไม่ทราบว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชา รู้เรื่องมารยาทในทางการเมืองไหม ว่าเขาปฏิบัติประพฤติกันอย่างไร หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกเนี่ยเขาให้หยุดด้วยทางการเมืองทางความรู้สึกทางมารยาทรัฐมนตรีกลาโหมคุณไม่ควรไป ร่วมกิจกรรมหรือทำหน้าที่ในฐานะนี้นี่คือประชาชนฝากมาครับ ขอบคุณครับ